สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่วงนี้เราต้องรีบมาแรงด่วนเลยนะครับเพราะว่าตัว LUNA นะครับกำลังพุ่งขึ้นมานะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับเข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับแล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับกดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุดแล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยหลังจากที่ป้วนเปี้ยนในตอน เจ็ดโมงเช้าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสามแปด นะครับตอนนี้ก็บวกขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์สี่สอง นะครับก็ดูนะครับว่าแนวโน้มของ LUNA นั้นจะไปเช่นไรนะครับเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้นกำลังดีดกลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับเราก็บอกไว้ว่าวันที่วันประมาณเดือนสิงหาคมจะไปที่อ่าน่าจะใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์นะครับแต่ตอนนี้ก็คือก่อนที่จะไปสิงหามันต้องมากรกฎาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับก็ขึ้นไปขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเกิดใคร สามารถที่จะซื้อไว้ตั้งแต่ตอนที่มันลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง กว่าๆนี่ก็ยินดีด้วยนะครับตอนนี้ราคาเหรียญก็กำลังดีดกลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับก็ไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือจะเป็นการ เกิดการปฏิบัติการของเจ้าตัวที่เรียกว่าแฮกเกอร์หรือเป็น โรบินฮูดที่เป็นผู้เป็นการปล้นคนรวยหรือว่าปล้นคนมั่งมีเอามา เผาเหรียญนะครับแจกกันนะครับก็ทำให้ราคาของ Luna Classic นั้นกำลังทะยานขึ้นไปตามที่เรา คาดกันเอาไว้นะครับการกล่าวกล่าวกันเอาไว้ตั้งแต่ หลายเดือนก่อนนะกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับว่าลุงเคยกล่าวเอาไว้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ประเด็นก็คือมันจะกลับไปที่หนึ่งเหรียญหนึ่งบาทได้หรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่ นะครับโอ้โหขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ มีความ มุ่งหมายว่าราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวเดิมนี้ราคาเดิมลงมาจาก ศูนย์จุดศูนย์ อ่าน่าจะเป็น ห้าห้าห้าหก นะครับ ตัวนี้ก็สลับวันนี้ก็มีสัญญาณที่ค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ LUNA นะครับหลายคนก็มามามองมาดูนะครับว่าจังหวะ การเทรดของเขานั้นมันผ่านอะไรหรือยังนะครับหลายคนก็มาทำทำนายกันนะครับในขณะที่เหรียญคริปโตอื่นนะครับมีการ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down นะครับตอนนี้ก็ถ้าดูกาล่าก็อยู่ประมาณ สอง บาทนะครับแล้วก็ดูซีเรียซิลิก้าก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ สำหรับเมื่อวานซืนนั้นก็ไปที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็ลดลงมานะครับต่างๆก็ลดค่าลงมานะครับ BTC ก็ลงมาอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับจากเดิมอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เราก็ลงมาที่ เจ็ดแสนสองหมื่น แล้วก็ลงมาที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะครับเราก็ไปดูจังหวะของเขาแล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกคนครับเมื่อเขาขึ้นไม่ได้นะครับเขาก็ต้องมีการขายทำทำกำไรลงมานะครับขายทำกำไรลงมาเมื่อถึงจุดจุดนี้นะครับจุดแรกครับก็คืออยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น จะต้องมีการเด้งขึ้นไปนะครับเด้งขึ้นไปเพื่อจะอยู่ตรง เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับทุกคน อันนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าวันวันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องมีสัญญาณการดีดกลับขึ้นไป วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็ยังถือว่า sideway down ลงมานะเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นวันพุธแล้วก็สัญญาณเส้นสองร้อยวันที่อยู่ด้านบนนี่ก็ยังคงเลยใกล้ๆกันนะครับ หมายความว่ามันก็กำลังจะค่อยๆ ทำสัญญาณค่อยๆดูดขึ้นไปนะครับ ดูดราคาขึ้นไปนะครับ จะเป็นไปได้นะหรือเปล่านะเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าหลังจากที่ราคาเขาขึ้นไปจากจากบนสุดลงมาต่ำสุดนะครับ ทีนี้ราคาจากต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่บนสุดของ linear regression เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราก็เชื่อได้ว่าเขาจะค่อยๆ sideway ไปที่ แปดแสน ให้ได้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ทุกหลายคนก็จะมาบอกว่าโอ้ยมันไม่ผ่านแนวนั้นแนวต้านแนวนั้นแนวนี้ มันมีเส้นแนวต้านตรงนั้นอยู่ตรงนี้มันหลุดผ่านแนวต้านตรงนั้นตรงนี้เข้ามาดราม่าแล้วก็กะกันต่างๆนานานะครับ แต่ลุงขอบอกทุกคนตามตรงอย่างนี้นะครับว่า จังหวะของมันก็คือว่าเมื่อเมื่อไหร่มันลงต่ำสุดนี่นะครับ เมื่อไหร่มันลงต่ำสุด จังหวะถัดไปมันต้อง sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ไปที่สูงสุดบริเวณที่ แปดแสน นะครับ อันนี้ลุงก็รอพิสูจน์อยู่นะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดเราดูแนวโน้มเขาเข้าเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อเขาต่ำสุดเสร็จเห็นไหมครับ เมื่อเขาลงมาต่ำสุด เขาลงมาจากด้านสูงสุด เขาลงมาต่ำสุด เขาก็จะค่อยๆสวิงออกไปด้านข้างนะครับ ไปจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดนะครับ เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จ เขาก็จะ swing down ลงมานะครับ swing down ลงมา จนกระทั่งชนด้านล่างสุด แล้วสุดท้ายเมื่อชนด้านล่างสุด เขาก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปเพื่อชนจุดสูงสุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชนประมาณใกล้ๆราคา เจ็ดแสน กว่าหรือ แปดแสน นี้ เสร็จแล้วเขาถึงจะค่อยๆลงมานะครับ อันนี้คือ แล้วตามหลักแนวความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่มา มีการมาดราม่าอุ้ยมันกำลังจะลง มันกำลังทำจุด new low ใหม่ๆ มันกำลังจะสร้างนู่นสร้างนี่ เอออย่าไปฟังมันนะครับ คือไอ้พวกพูดที่แถวๆนั้นแล้วก็ มันคล้ายๆว่ามันยังไม่รู้จริงนะครับ แต่ประเด็นลุงก็คือลุงก็ไม่ได้รู้จริงนะครับ แต่ประเด็นคือลุงก็ดูจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมานะครับ มันเคยเกิดขึ้นมามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อมันขึ้นมันเมื่อเมื่อมันเข้ามาอยู่ในกรอบปุ๊บนะครับ เมื่อมันมันต่ำสุดมันก็วิ่งขึ้นไปที่ที่สูงสุด เมื่อวิ่งขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุดนะครับ มันก็ลงมาต่ำสุดตามกรอบของมันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็อยู่ในกรอบของมันก็สวิงขึ้นสวิงลงอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเมื่อมันสวิงมาต่ำสุด มันต้องหาทางขึ้นไปจุดสูงสุดให้ได้ครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตอนนี้ก็คือถ้าเกิดท่านเข้าราคาที่ปัจจุบันที่มันย่อตัวมารับท่านตอนนี้ ก็ถือว่ากำลังหมายว่าถ้าเกิดท่านสามารถเข้าในตอนนี้ท่านก็กล้าท่านท่านหมายความว่าถ้าเกิดท่านกล้าเข้าตอนนี้ก็หมายความว่าท่านก็จะได้กำไรขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นกำไรสั้นๆ ก่อนที่มันจะลงดาวลงมานะครับ ก่อนที่มันจะลงมาตรงบริเวณ สี่ห้าแสนนะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ใกล้ เจ็ดแปด แสนก่อนนะครับ แล้วก็ จากที่ดูเนี่ยราคายังราคายังคงมีหวังที่ เก้าแสนนะครับหมายว่าถ้าเกิดมันมาราคาแล้วมันก็ไหลมาเรื่อยๆแล้วเส้นสองร้อยวันลงมาต่ำ ถ้ามันใกล้ๆกันมันจะสามารถดูดดูดดูดราคาดึงขึ้นไปนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็มันก็เป็นเหมือนเดิมๆครับเราก็ไปดูที่เดิมๆที่มันใกล้ ราคา ราคาที่มันติดดีดดีดตัวนี้เห็นไหมมันใกล้เส้นสองร้อยวันเนี่ยหลังจากที่มันดูดกันแล้วก็ ดีดกันขึ้นไปสุดท้ายมันมันมัน ถือว่ามันยืนไม่ได้มันก็ผลักราคาลงมาแค่นั้นเองนะครับ แต่พอหลังจากนั้นนะครับเมื่อมันอ่านี่นะเมื่อมัน ห่างกันสักพักหนึ่งนะครับมันปรับความเข้าใจกัน หลังจากที่ไม่เจอกันนานมันก็สามารถที่จะมามาคุยกันได้รอบหนึ่งตรงนี้เป็นรอบ รอบแรกที่ทดสอบไม่ผ่านนะครับทีนี้รอบนี้รอบถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นรอบทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อไหร่ที่มันผ่านขึ้นไป มันจะทะลุขึ้นไปที่ หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านหกนะครับทีนี้มันก็จะ ดันกันขึ้นไปทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราดูแล้วก็มัน มันเป็นความเป็นไปได้นะครับทุกคน มันมีโอกาสและมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับก็เอาไว้ก็คือดูดูเอาไว้นะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเราก็ภาวนาช่วยกันแล้วก็มี อ่าเขาเรียกอะไรมีจิตใจคิดบวกแล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะบวกขึ้นไปนะครับหลายคนก็คิดให้มันไปในทิศทางที่บวก คิดไปในทางที่ดีทุกคนนะครับเพราะนั้นราคามันก็จะค่อยกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับตอนนี้ก็มันแค่ sideway เฉยๆนะครับมันแค่ sideway ออกมาด้านข้างเฉยๆพวกหลายๆคนหลายๆกำลังจ้องอยู่ก็มาดราม่าว่ามันจะลงอย่างงู้นมันจะลงอย่างนี้จะลงอย่างงู้นอย่างนี้ คือมันพูดมั่วไปอย่างนั้นนะครับจริงๆมันมันต้องดู เหตุผลก่อนนะครับ ดูว่าหลังจากที่มันสวิงตัวออกมาด้านข้างไปเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมีการอ่อนตัวเพราะขายทำกำไรกันสักพักหนึ่งเมื่อมันอ่อนตัวได้ระดับมันก็ค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับเพราะมันยังคงเป็นเหรียญที่ยังคงมีราคาแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรจากเหรียญพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันกำลังปรับโครงสร้างนะครับ ดังนั้นก็ต้องรอกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับโครงสร้างของเขาถ้าเกิดดูตรงนี้ก็คือว่าเราไปดูดาวโจนส์ก็ได้นะครับปกติมันจะขึ้นลงตามดาวโจนส์นะครับ ราคาดาวโจนส์เมื่อวานก็ปิดอยู่ที่ลบนะครับลบสี่ร้อยสามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นมันมันลงก็เป็นเรื่องธรรมดาของมันนะครับหมายว่าดาวดาวโจนส์มันลงเหรียญบิตคอยน์ก็ลงแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เอาแล้วมันจะเอาเงินไปอยู่ที่ไหนกันหมดล่ะเงินมันหายไปไหนกันหมด เงินขนาดเยอะขนาดนี้นะครับลงไปเยอะขนาดนี้เงินมันต้องมีสักที่หนึ่งนะครับมันก็อาจมาลงในไทยก็ได้นะครับเพราะว่าไทยนั้นบวกขึ้นไปถึงสิบสี่จุดนะครับแล้วก็มีสัญญาณการซื้อขายจากต่างนักลงทุนต่างประเทศนั้นบวกขึ้นไปถึง สองพัน กว่าล้านนะครับเมื่อวานนี้นะครับเห็นไหมฮะ เราก็ดูง่ายๆอยู่แค่นี้นะครับการเขาเรียกเงินเงินมันหายจากที่หนึ่งมันต้องไปโผล่ที่หนึ่งใช่ไหมครับมันก็ไปกระจายตัวในการลงทุนจะไปอยู่ในทองคำไปอยู่ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไปอยู่ใน ค่าน้ำมันค่าต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราเห็นก็คือว่าหลังจากที่เราดูเหตุผลต่างๆนานานะครับ ทีนี้เราก็มาลองลองมามองย้อนดูนะครับ แต่ละเหรียญของเรานะครับ BTC ก็ลงไปนะครับ ประเด็นก็คืออย่าให้ ประเด็นก็คือเขาลงได้แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าหก เจ็ดแสนนี่ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันลงมากเกินไปนะครับ ถัดมาก็เป็น IOST นะครับ IOST ก็อ่าลงลงมาก็หมายความว่าลงมาต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่เก้า นี่ก็ถือว่าดี ตัวนี้ก็น่าจะรอรับได้ที่ที่อีกราคาหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่ตอนนี้ก็คือเขามีสัญญาณกำลังกำลัง กำลังเขาเรียกว่ากำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อนะครับ ก็คือสัญญาณโดจิตัวนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ราคา ห้า กว่าๆนะครับ คือ ห้า ห้าจุดห้าห้า นะครับ ประมาณตรงนั้นนะครับ ห้าจุดห้าห้า นะครับ ก็จะไปได้นะครับ ก็เราก็ลุงก็ขอให้มันไปที่ตรงนั้น เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังห่างจาก หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไม่ไกลนะครับ ก็ยังคงหวังกันต่อไปนะครับสำหรับ IOST นะครับ ทีนี้เราไปดูตัว SIX นะครับ SIX ก็ ตอนนี้ก็ราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ราคา Bollinger Band ก็ค่อยๆบีบตัวเข้ามาหากันนะครับเมื่อบีบตัวเข้ามาหากันจนกระทั่งพึงพอใจ มันก็จะจะเหวี่ยงราคาออกไป ถ้าเกิดจังหวะที่มันเหวี่ยงราคา ถ้าราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้ก็ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ สามจุดสี่ แต่ถ้าเกิดมันมันอยู่ด้านล่างระหว่างที่มัน มันจะเหวี่ยงตัวออกนะครับ ถ้าราคามันอยู่ด้านล่าง ก็จะลงมาต่ำที่หนึ่งกว่า หนึ่งบาทกว่าๆนะครับ ทีนี้เราก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะตัดสินใจไปทางไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ยืนเหนืออยู่ก็ยังสบายใจกันได้อยู่นะครับ เอส เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็หลังจากที่ราคามันร่วงลงมาเห็นไหมจะให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่มันบอกก็คือว่า ถ้าราคามันขึ้นไปเสร็จแล้วมันขายทำกำไรลงมานะครับ ขายทำกำไรลงมา แล้วมาชนเส้นกึ่งกลาง มันก็จะมีแรงเหวี่ยงนะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นแรงเหวี่ยงแล้วก็ เอาเหวี่ยงอย่างแรงด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะวิ่งขึ้นไปชนที่ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ อ่าประมาณ เก้าสิบสอง บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบสอง บาท ทีนี้ราคามันก็จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย บาท พอ หนึ่งร้อย บาทเสร็จมันจะทำไงครับ มันก็จะ sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก อันนี้รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ลุงว่าว่าไว้หรือเปล่าครับ จะไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก เลยขึ้นไปหน่อยหนึ่งก่อนที่มันจะ sideway down ลงมานะครับ แล้วก็ราคาของ linear regression ก็จะปรับปรุง แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อมันเหวี่ยงขึ้นไปใกล้เส้นสองร้อยวันครับ ทีนี้จะดูว่า มันจะดูดกันขึ้นไปหรือเปล่าครับ ทีนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ให้เห็นว่า อย่างที่ลุงเคยบอกไว้ว่า เส้นสองร้อยวันมันจะดูดราคา เราต้องมารอดูตัวนี้มันจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ตัว ตัว เอส วาย เอ็น นะครับหรือ เอส เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ซิน ซิน Synthetix นะครับตัว Synthetix เนี่ย มันจะเป็นตัวตัวแรกที่ทำให้เห็นนะครับว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยมันจะมีความสามารถดูดราคาขึ้นไปชนชนมันแล้วมันจะสะบัดลงมาได้หรือเปล่าเราต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเส้นสองร้อยวันและหลายตัวที่เป็นคริปโตนี่มีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือว่ามันอาจจะ เรียกหรือดูดกันเข้าหากันเพื่อไปไปไปสัมผัสกันเฉยๆพอสัมผัสเสร็จมันก็ เขาเรียกมันต้องทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันห่างหายความรู้จักกันมานานมันก็จะเหมือนกับ ตอนแรกเราเพิ่งเจอกันกับแฟนเก่านะครับในวันแรกสองวันแรกก็ยังอาจจะไม่มีอะไรพอสามวันสี่วันมาของค้าม้าเคยค้าของเคยขี่กันมันก็มีอะไร spark กันนะครับแล้วมันก็เกิดบางสิ่งบางอย่างที่ ทุกคนเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก่อนที่มันจะมีการ เขาเรียกอะไรนะ commissioning หรือว่ามีการเขาเรียก fusion หรือเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าการ featuring กันนะครับ <laughs> ก่อนที่จะมีการ featuring มันต้อง มันไม่เจอกันมานานมันก็มันก็ต้องมีการ คุยกันสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่มันจะไปถึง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  the moon นะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ทีนี้มาดู อี ที เอช ครับเป็นยังไงบ้างสัญญาณก็ยังคงคือยังไม่สามารถที่จะพุ่งเกินเส้นเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band ขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ตามเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับก็คือรักษาระยะอยู่นะครับ ก็เหมือนอย่างที่บอกก็คือว่ามันเพิ่งเจอกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังเฮ้เส้นสองร้อยวันยังอยู่ตั้งไกลนะครับอยู่ด้านบนทีเดียวนะครับก็ยังห่างเส้นสองร้อยวันเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องค่อยๆ sideway ออกด้านข้างแล้วเพื่อรอจังหวะต่างๆให้มันพร้อมเพรียงกันนะครับก็คือตัว อี ที เอช ก็รอเส้นสองร้อยวันให้ลงต่ำลงมานะครับแล้วก็รอจังหวะสัญญาณต่างๆนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันจะทำจังหวะใดจังหวะหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการรอนะครับตัวนี้ก็จะค่อยๆหลังจากที่มันมีราคา rebound ขึ้นไปนะครับมันก็จะรอเพื่อจะไปที่เส้นด้านบนนี้นะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเส้นมันมาชนด้านบนเมื่อไหร่นะครับทีนี้มันก็จะ sideway down ลงมาเพราะนั้นเราต้องไปกังวลตรงนั้นดีกว่านะครับตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นจังหวะให้เราทำกำไรนะครับระยะสั้นๆ ถ้าเกิดวันนี้มันแดงมันแดงลงมาวันพรุ่งนี้มันต้องเขียวพุ่งขึ้นไปแล้วก็เขียวจะยาวนะครับก็จะเขียวยาวขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะให้เราเข้าทำกำไรอีกสักระยะหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือว่ามันอยู่ในกรอบเห็นไหมครับเมื่อมันอยู่ในกรอบมันชน เมื่อมันชนสูงสุดของ linear regression ด้านบนเสร็จเราก็มาลงมาต่ำสุดพอต่ำสุดเสร็จปุ๊บมันก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำ new high ทำไอทำ new low นะครับตัวนี้มันเป็นจังหวะ sideway down มันก็เลยทำ new low ทำ new low มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะหนนี้นะครับ มันน่าจะกลับตัวได้นะครับหมายความว่ามันจะค่อยๆเหวี่ยงด้านข้างออกนะครับสัญญาณมันจะเหวี่ยงด้านข้างออกเพราะฉะนั้นก็ต้อง รอดูนะครับเราก็ ให้ให้ความเห็นว่า วาฬนั้นควรจะ ค่อยๆเพิ่มเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะ sideway ด้านข้างเพื่อจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับเราก็ลุ้นให้เขาราคาลงไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับนี่ก็ ถ้าเกิด low หน้านะครับถ้าเกิดหลังจากที่มันขึ้นไป ทำ new high ทำทำทำ high ที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่หมื่นสองพัน นะครับ สี่หมื่นสองพัน เสร็จราคาก็จะลงมาที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ low ถัดไปเนี่ยจะอยู่แถวแถว หมื่นห้าหมื่นหกพัน นี่นะครับก็รอนะครับจังหวะที่เราก็รอคือจังหวะแทงสวนนะครับอย่างที่ หลายๆคนหวาดกลัวกันแต่เราไม่หวาดกลัวนะมันเป็นความสนุกนะครับความสนุกที่เรามองเห็นโอกาสในขณะที่ทุกคนหวาดกลัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือพวกที่เคยอยู่สูงสูงเคยเอาเอาบิตคอยไปซื้อรถ Ferrari รถ Porsche รถอะไรพวกนั้นนะครับเอาไปซื้อรถซื้อลา ทีนี้ราคามันร่วงลงมาขนาดนี้คงไม่มีใครกล้าเอาไปซื้อนะครับประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดท่านขายในตอนนั้นก็คือขายแล้วรอรอมาซื้อตอนที่มันลงข้างล่างครับจะมีประโยชน์มากกว่าครับตอนนี้ เอ ดี เอ ก็ยังกำลัง sideway ยังคงไม่เหนือจากก็คือยังเกาะเกาะอยู่ใต้ใต้เส้นของตัว Bollinger Band ตัวนี้เป็นอันตรายนะครับถ้าอยู่ใต้เส้นเนี่ยแต่ประเด็นคือมันอยู่ใต้เส้น Bollinger Band ก็จริงแต่มันอยู่ส่วนบนของตัว Linear Regression ครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้คือถ้ามันจะวิ่งมาชนตรงเส้น Linear Regression ก็ชนได้ง่ายพอชนเสร็จมันก็จะลงยาวนะครับพอพูดไปพูดมาเนี่ยก็จะมีโอกาสลงเหมือนกันนะครับถ้าดูแล้วก็จะมีโอกาสลงนะครับเห็นไหมฮะมันยังคงไม่เหนือกว่าเส้นตัว Bollinger Band ตรงกึ่งกลางแต่เมื่อไหร่ที่ด้านบนมันบีบเข้ามาด้านล่างบีบเข้าไป แล้วเสร็จแล้วราคามันเกิดตัดสินใจมันขึ้นด้านบนมันก็จะพุ่งขึ้นได้ไปด้านบนนะครับ ก็จะไปที่เส้นสองร้อยวันเช่นเดียวกันครับราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปเราก็ต้องมองไปทางบวกไว้ก่อนนะครับทุกคนครับ เอ ดี เอ ก็มีโอกาสจะดันขึ้นไปที่สามสิบกว่าบาทได้นะครับเพราะฉะนั้น ในเดือนกรกฎาคมในวันที่ประมาณหลังวันที่หกวันที่เจ็ดหลังวันหลังวันที่แปดนะครับแปดกรกฎาคมเราต้องรอดูนะครับวันที่เจ็ดวันที่แปดว่าราคาของเหรียญแต่ละเหรียญของตัวคริปโตนี้จะมีโอกาสที่พุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ต้องดูรอรอดูวันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับเจ็ดกับแปดกรกฎาคมว่าราคามันจะเป็นแบบไหนถ้าราคามันไปในทิศทาง sideway up ทุกตัวก็จะ rebound กลับขึ้นมานะครับทีนี้เราก็ต้องแทงไปเลยว่า ราคามันจะ rebound กลับขึ้นไปที่เดิมนะครับทุกคนก็ เตรียมร่ำรวยกันนะครับอันนี้ลุงก็พูดไปล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับลุงไม่ได้รู้อะไรมานะครับเพราะว่าลุงก็ไม่ใช่ ไม่ได้มี ทุนเทินอะไรมากมายแต่ลุงก็พูดไปตามหน้าเสื่อความเป็นจริงจากแนวโน้มนะครับเห็นไหมครับว่าจังหวะของ เอ แปค นะครับ เอ เปค นะครับก็กำลังค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปเพื่อจะไปชนเส้นด้านบนของตัวไอ้ Bollinger Band นะครับเมื่อไหร่ชนเสร็จปุ๊บ ก็จะเมื่อชนเสร็จปุ๊บมันก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้างที่ไปสองร้อยบาทสามร้อยบาทนะครับก็จะค่อยๆกลับไปที่เดิมนะครับหลังจากที่มันลงมาจากราคาเดิมๆนี้สูงเลยนะครับราคาเดิมนี้มันขึ้นมา มันลงมาจากโอ้โหราคาตั้งตั้งพันกว่าบาทนะครับเกือบพันกว่าบาทนะครับไปที่แปดร้อย เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ เก้ ร้อยสี่สิบ นะครับ ราคาเดิมก็มันก็สูงทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับ ก่อนที่มันจะร่วงลงมาถึงราคาที่ร้อยต้นๆนะครับ ก็ถือว่ามันลงมาแรงแล้วก็ลงมาหลายหลายสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือราคามันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป ก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดเคยเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อราคา ขึ้นไปสูงแล้วก็ต้องลงมาต่ำลงมาต่ำก็ไล่เลี่ยไล่แล้วก็สะสมพลังก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไป ก็ให้ทุกคนสบายใจได้เมื่อไหร่ที่มันลงมาต่ำนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เป็นจังหวะที่มันกลับเข้ามาอยู่ในราคาเดิมๆราคาเริ่มต้นนะครับ เห็นไหมทีนี้ทุกสิ่งทุกตัวนี่ก็คือว่ามันมีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับ เราย่อมันขึ้นมา เราย่อมันลงมา ก็จะเห็นเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันทั้งหมดของตัวเหรียญคริปโตนะครับว่ามีเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็เอาเส้นสองร้อยวันออกแล้วกัน เพราะว่าเราดูมาเยอะแล้ว เราต้องการดู เอ็ม เอ ซี ดี ของมัน เราก็ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จ เราก็จะมาตั้งค่าของมันนะครับว่าให้ดูง่ายๆนะครับว่าตัวไหนตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ให้เป็นสีเขียวและเส้นหนาๆหน่อยนะครับ เราจะได้ดูให้สะใจหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ดูจังหวะของมันก็ยังคงอยู่เหนือกว่าเส้นสีแดงนะครับ เพราะนั้นราคามันกำลังจะกลับขึ้นไปที่ เส้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ตัวก็จะเป็นเช่นนี้นะตัวนี้เป็น บี ซี เอช นะครับ ราคาก็จะต่ำกว่าตรงกึ่งกลาง Bollinger Band ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันยังคงยืนเหนืออยู่ด้านบนนะครับ ราคายังยืนอยู่โซนด้านบนของตัว linear regression นะครับ มันไม่ลงมาเลยนะครับ มันอยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ราคา สี่ สี่พันกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ถ้าเราดูทั้งหมดนะครับ ดูดูหลาย ๆ สิ่งหลายอย่าง มีก็มีหลายท่าน บอกเข้ามานะครับ ก็มีตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีการแนะนำเข้ามา แต่มันก็เป็นไปตามลักษณะทั่วไปนะครับของเหรียญคริปโต ตอนนี้เราก็ดูที่ตัว JFIN นะครับ JFIN Coin นี่ก็คือว่าหลังจากที่มันลงมานาน ทีนี้เมื่อ เมื่อมันเป็นเช่นนี้ เมื่อมันอยู่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้น เพราะว่ามันอยู่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปที่ สามสิบสอง บาทนะครับ ตอนเดิมทีเราบอกว่ามันจะมาที่ สิบแปด บาท สิบเจ็ด บาท มันก็มาแล้วนะครับ มาเสร็จปุ๊บ มันก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่เส้นเดิม ทีนี้เราก็ดูว่าถ้าเกิดมันเลยกึ่งกลาง Bollinger Band เมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็น แท่งเทียนแบบนี้ก็บ่งบอกว่าในวันถัดไปมันจะมีราคามากกว่าเดิมนะครับ ไส้เทียนที่มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีราคามากกว่าเดิม แล้วค่อย sideway ไปที่ สามสิบสอง บาทนะครับ อันนี้ลุงก็แนะนำให้เท่านี้นะครับแล้วส่วนจะเป็นจริงหรือเปล่าท่านต้องรอติดตามชมแค่นั้นเองนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างที่ลุง ให้ข้อสังเกตไว้หรือเปล่า เช่นเดียวกับครับนะครับ Bitkub นะครับ Bitkub Coin เป็นลักษณะนี้นะพอหลังจากที่มัน มันขึ้นสูงมาแล้วมันชนตัวตัวด้านบนของเส้น Bollinger Band นะครับ ทีนี้ถัดไปมันจะเป็นยังไงครับ มันก็เป็นจังหวะว่ามันจะ sideway ออกทางด้านข้างถึง sideway up ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คือมันกำลังจะเปลี่ยนจังหวะของตัว linear regression ให้ sideway ออกด้านข้างนะครับ ให้ค่อยๆกลับตัวให้มีจังหวะเป็น sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะชนเส้นสัญญาณราคาในวันพรุ่งนี้ราคาจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ อันนี้ลุงก็บอกว่า Bitkub พรุ่งนี้มันจะขึ้นไปที่ ร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง บาทนะครับ ไปที่ ร้อยสิบเอ็ด สิบสอง บาท ไปที่ ร้อยสิบหก บาท มันจะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาตอนนี้ Bitcoin Bitkub นี่ก็คือว่ามันเป็นตัวแรกที่นำที่ที่จะนำที่นำบิตบิตคอยน์หลายๆตัวนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันยืนอยู่ฝั่งขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้มันกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อดีหรือเปล่านะครับ โดยเป็นสัญญาณ doji นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมีสัญญาณ doji ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่ามันราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้ามีหลายคนมาบอกว่าอุ้ยมันจะลงต่ออย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยลุงก็หมั่นไส้จริงๆเลย พวกที่บอกว่าจะลงจะลงเนี่ย มันจะลงไปได้ยังไงครับนี่เห็นไหมครับ จังหวะมันกำลังขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลุงก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ ก็มันหมายหมายว่ามันดูมาเท่าไหร่แล้วนะมันทำไมมันต้องต้องเป็นแนว sideway down ลงเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับแหลงเหรียญตอนนะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปตัวนี้เหรียญเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนะครับ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะบอกบ่งบอกของกรอบของ linear regression ได้นะครับ แต่ถ้าดูจากจังหวะตรงนี้ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีขายมีอะไรบ้างนะครับ ติดตามลักษณะของเหรียญทั่วไป แต่ตัวนี้เป็นเหรียญใหม่ก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ราคาตัวนี้ก็ยังไม่เห็นมี เอ็ม เอ ซี เข้ามาเพราะว่าจังหวะมันยังคงมีไม่กี่วันนะครับ ลักษณะก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูไปตามนั้นนะครับ ทีนี้บทจบบทจบบทสรุปสุดท้ายของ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 คลิปเราก็จะมาจบที่ตรง Forex Forex นะครับ Forex ก็เป็น ยู เอส ดี กับ จี เอช บี ก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปสูงสุด มันชนมันจะชนสูงสุดตอนแรกบอกมันบอกลุงบอกว่าจะไปที่ สามสิบหก บาท แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันก็มีการย่อตัวลงมาแล้วจะมาชนตรง linear regression ด้านล่างก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะสวิงตัวกลับขึ้นไปที่ สามสิบหก บาท เห็นไหมครับว่าเมื่อมันลงมาต่ำสุดนะครับ มันก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ เมื่อมันสูงสุดเสร็จปุ๊บก็อ่ามันก็จะมี error นิดนึงนะครับในการขึ้นไปสูงสุด อาจจะชนด้านบนหรือไม่ชนก็ตาม แต่ว่ามันจะมี error นิดหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ทีนี้ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันลงมาต่ำกว่าตรงตรง linear regression ด้านล่าง มันก็จะสวิงกลับขึ้นไป ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ให้ให้จังหวะที่ท่านที่ตกรถนะครับ หรือท่านที่เก็งกำไรอยู่ก็รอจังหวะช้อนที่ราคาสักประมาณสัก สามสิบสี่ บาทต้นๆนะครับ สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดเก้า สามสิบสี่จุดเก้าเก้า แถวๆนี้นะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บมันก็จะสวิงกลับขึ้นไป ถ้าไม่เชื่อก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าเพราะว่าราคาซื้อต่ำกับกรอบราคาทำกำไรนี้ก็คือมันเห็นชัดเจนนะครับว่ามันจะไปที่ สามสิบหก บาท เพราะนั้นก็คืออีกประมาณสัก ไม่ไม่ไม่มันมันมันไม่ขึ้นวันศุกร์ก็จะเป็นวันอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับราคามันก็จะขึ้นไปนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็คือราคามันก็จะค่อย sideway down ลงมาที่ linear regression ด้านล่างก่อนที่มันจะ sideway กลับขึ้นไปที่ สามสิบหก บาทนะครับสามสิบหก บาทก็ต้อง รอเป็นจังหวะเป็นเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดท่านเล่น forex ท่านก็เล่นขาลงไปก่อนนะครับพอเล่นขาลงไปจบเสร็จปุ๊บประมาณอีกสองวันนะครับก็คือวัน วันนี้วันพุธพรุ่งนี้ วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์แล้วก็สัญญาณมันจะกลับมาวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับนี่ก็ท่านก็รอดูนะครับต้องจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ สำหรับลุงก็ บอกได้เพียงว่ามันจะเป็นทำนองนั้นแต่ว่ามันจะเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่าก็ต้องรอจับตาดูนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างที่ลุง กล่าวเอาไว้หรือเปล่านะครับก็อย่าเชื่อลุงทั้งหมดนะครับขอให้เชื่อตัวเองนะครับว่าท่าน ดูแล้วท่านมีความเชื่อใจมีความ วาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเองท่านจะลงทุนก็คือเป็นเป็นสิทธิ์ของตัวท่านนักทุนเองนะครับส่วนลุงก็กล่าวไปเรื่อยๆครับลุงเนี่ยที่กล่าวนะครับทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้ราคานะครับสรุปก่อนจบนะครับราคาลูน่านะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง นะครับหรือ สี่สิบสาม ขึ้นลงแป๊บๆนะครับบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะครับก็มีความสบายใจกันได้นะครับในการขึ้นไปของเหรียญลูน่าหวังว่าในวันพรุ่งนี้เราจะมาพบกันตอนที่มันจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหก นะครับมันก็จะเป็น step ถัดไป ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าห้า หรือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้าหก นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับลุงก็คาดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ได้กำไรแล้วก็ทนถือให้ได้นะครับในในจังหวะที่มันกำลังทำกำไรนี้ก็คือ ยังไงต้องทนถือให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันลงมาสมมติว่าตอนนี้มันขึ้นไป สี่สิบสอง แล้วอยู่ๆมันลงมา สาม สี่ ห้า จุดนี้ก็พิจารณาถอดถอนกันทันทีนะครับแล้วก็ก็ค่อยเข้าจังหวะที่มันลงมาต่ำแค่นั้นเองนะครับก็คือเรารอจังหวะที่มันต่ำ เราก็เข้าช้อนทันทีนะครับทุกคนครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรกันนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดไม่อ่าไม่ไม่ลืมที่จะมาชมคลิป ถึงชมไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าท่านจะไม่ลงทุนหรือว่าท่านจะลงทุน ก็ยังไงก็ต้องชมกันเอาไว้นะครับเพราะว่าคลิปมันนะ มันจะบอกสัญญาณต่างๆล่วงหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นก่อนเสมอนะครับลุงก็จะมาคอยย้ำเตือนให้ทุกคน ได้รู้จักจังหวะของเขาแต่ละเหรียญกันนะครับส่วนตัวไหนที่ยังขาดตกบกพร่องไปก็ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าลุงขาดเหลืออะไรยังไงก็แนะนำลุงได้สม่ำเสมอเวลานะครับลุงพร้อมรับรับฟังนะครับแต่แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมันมันไม่ มันผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่างยังไงก็ลุงก็แนะนำว่าอย่าเชื่อลุงนะครับ อย่าอย่ามาเชื่อลุงนะครับ เพราะว่าลุงก็เป็นแมงเม่าแมงตัวหนึ่งนะครับ เราก็เป็น <laughs> เป็นแมงเป็นชาวดอยอีกอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ก็ฟังเอาไว้นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ